โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย Idary Tailor ก็นี่เราอยู่ในเกม Metroid Dread นี่เป็น part ที่ แปด แล้ว จาก part ที่แล้วที่เราได้ความสามารถใหม่มาซึ่งก็คือ Speed Boost ตอนนี้เราก็จะเอาความสามารถนี้กลับไปสำรวจด่านต่างๆกันครับ ที่ผ่านมา โอเค เติมเลือดเติมกระสุนปั๊บ ปึ๊บ เนี่ยถ้าที่ผมแบบตัดคลิปแล้วผมสังเกตอะเห็นไอ้นี่ไหมครับ นี่นี่นี่เรามีที่ warp อยู่ที่ warp สีเหลือง ซึ่งถ้าเราดูจากใน map แล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้เป็น speed block แปลว่าเราสามารถพุ่งขึ้นมาแล้วเข้าไปในนี้ได้ แล้วก็ถ้าดูจากใน map อีกที เราจะพบว่าที่ warp สีเหลืองเนี่ยกลับไปที่อัทเรียได้ใช่ผมจะลอง กลับไปที่อัทเรียดู มันอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้เราติดตามก็ได้ แล้วก็นี่ เราน่ะ กำจัดหุ่นเอมมี่ไปแล้วสามตัว เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนจบเราต้องกำจัดครบเจ็ดตัวแล้วจะเจอตัวอะไรเป็นบอสที่ควบคุมเอมมี่ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันฮึบ ไปเลยพุ่ง เอ้ยอ่ะ โอเคขอโทษขอโทษกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดตัดออกให้ โอเค กลับไปที่อัทเรียดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไปเลย ไป โอเคเราก็กลับมาที่อัทเรียแล้ว นะมันคือไอ้ห้องที่เราเคยเจอเมื่อสามล้านปีที่แล้วที่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้เรารู้แล้ว ไหนดูสิ อ่านี่ไงบล็อกแตกๆอันนี้ใช่ป่ะนะ เดี๋ยวนะ ใช่เป็น Speed Boost Block งั้นเราก็ต้องพุ่งไปใช่ไหม ปึ๊บ ปุ้ม นี่ โอเค ต้องขึ้นไปบนนั้น ก็ต้องใช้ Speed Boost เหมือนกันมั้ง เพราะมันดูเหมือนจะล็อกไว้อยู่ปึ๊บ ไปเลย อุช นี่แหละ ห้อง save เหรอ อ่ะ save ก็ได้ save ก็ได้ ถึงจะเพิ่งเริ่มเกมไม่นานก็ตาม นิดนึงนิดนึง เขาอุตส่าห์มีให้ จะได้เป็นการเปิดห้องนี้ด้วย โอเค ไปต่อ อะไรเนี่ย โอ้ ตรงนี้ไม่เคยมามาก่อนเลยนี่น่ะ สำรวจครับ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าทำไมผมรู้สึกเหมือนถ้าลงไปแล้วเราจะขึ้นมาไม่ได้เลย งั้นเราไปข้างบนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะปุ๊บ อ้าวแล้วเอาตายละ ขึ้นมาไม่ได้ดิ โอ้โห จบเลย โอ้ลงมาก็ได้ missile เหรอ ใช่แล้ว เอ๊ะ โอ้ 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 นี่ไง อะไรเนี่ย Grapple Beam อ่า แปลว่าเรากลับสามารถกลับไปที่บูราเนียได้ ไอแดนใต้น้ำอะครับจำได้ทุกจำได้กันหรือเปล่าครับ โอเค Grapple Beam ใช้ยังไงน่ะ เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงนะครับ โอเคให้สรุปก็คือ เจ้าเนี่ยสามารถเปิดประตูที่มีเป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าได้ ถ้าเรายิงใส่ไอประตูพวกนั้นกล่องพวกนั้น หรือแม้แต่ยิงใส่สนามพลังสีฟ้าเราสามารถพุ่งเข้าไปเกาะหรือดึงมันออกมาได้ แล้วก็ มันจะมีเขาบอกว่าเหมือนจะมีจุดที่ทำให้เราสามารถห้อยโหนไปมาเหมือนไต่เถาวัลย์ได้ด้วย แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันนั้นนะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน ยังไงนะ เดี๋ยวนะอย่างนี้เหรอ ปึ๊บโอ้ โอ้สะดวกนะเนี่ยอย่างสะดวกเลยอ่ะ อือ อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้นี่ป่ะเถาวัลย์ที่เขาบอกเดี๋ยวนะหาก่อนเล็งอย่างเงี้ยเล็งไง อ้าว นี่ไง อ๋อเราต้องกดค้างถ้าปล่อยปุ๊บก็จะหลุดเลย โอ้อย่างสะดวกอ่ะ เดี๋ยวนะ ชึบดึง เดี๋ยวกำจัดไอ้นี่กัน ชึบดึง โอเคชึบดึง ต้องกำจัดตัวนั้นก่อน โห โอ้ผมคิดไม่ออกเลยว่าจะมีด่านใหม่ๆอะไรอีกเนี่ย ฮะ ปลดล็อกพื้นที่ใหม่อีกเหรอ ไม่ใช่กลับไปที่ไดรอนได้งั้นแปลว่าต่อไปต้องทำอะไรที่ไดรอนหรอมั้ง เกมนี้ถึงจะเห็นว่ามันเปิดขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเส้นตรงแหละอย่างที่ผมพูดไปหลายๆรอบแล้ว ฉะนั้น ไดรอนเนี่ยแหละ ต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนครับ โอเคนี่เราอยู่ที่ไหนในไดรอนเนี่ย โอ้ตรงนี้มันที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ค่อยชินกับไอ อันเนี้ยเท่าไหร่ ชึบไปพุ่ง ไปเลยโซนิก โอเคเราอยู่ตรงนี้แล้วถามคือที่ไหนที่เราต้องไปต่อนะสิ เปิดแมปปั๊บ โอเค อ่านี่ไงอันนี้จับได้ โอเค นะครับ ผมกำลังไป ชึบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปตรงนั้นยังไงอ๋อเข้าประตูนี้ นี่ไงนี่ไง มานี่เลย สวย แล้วนี้ไปไหนเนี่ย โอ้ my god บูริออนปะ แมปใหม่อีกแล้วเหรอ เฟอรีเนีย อ่ะเราคงต้องไป Ferenia ก่อนแหละ เพราะว่า บูเรเนีย เราต้องการ Grappler Beam ใช่ไหม แล้วก็ Space Jump ด้วย แปลว่าเราอาจจะได้ Space Jump ที่ Ferenia ก็ได้ อันนี้ผมเดาๆเลยนะ แบบไม่รู้เหมือนกัน no idea มาก โอเค เราอยู่ที่ Ferenia แล้ว อันนี้ที่เติมพลัง โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ Grappler Hook ป่ะ นะ โอ้ โอ้ ไม่ใช่ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ ตรงนี้ทำไมดูเหมือนแบบห้องบอสนี่ไม่รู้ ดูหน้าตาดิ จะให้บอกว่าไม่ใช่ห้องบอสเหรอ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ชึบ คำถามคือผมจะไปตรงนั้นยังไง เนี่ยผมว่าผมอยากพุ่งไปเก็บไอ้ถัง E อันนั้นน่ะ คนยังไม่ได้มั้งผมว่า โอเค น่าจะยังไม่ได้แหละ ผมยังหาวิธี ผมยังคิดวิธีไม่ออกเลย โอเค ตัวนี้น่ารังเกียจมาก เอ้ย เกือบละ นะ พอปุ่มมันเยอะผมก็เริ่มงง ชึบ นี่ อะไรอ่ะ โอ้ ต้องมาเจอไอ้พวก พวกแกอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องใช้กะ ไอ้นั่นกลางอากาศ ใช้ แฟลชแดช อ้าว ไม่ได้เหรอ ใจเย็นใจเย็น ตรงนี้ไม่มีทางให้ไปต่ออีกแล้วนะ ไป ลงข้างล่าง อุ้ย คัตซีนอีกแล้วเหรอ อารยธรรมของโชโซ มีรูปวาดถึง คน ที่สั่งการนักรบ อ้าย ไอ้นี่คือไอ้หน้ากากอีกาที่เราเจอตอนแรกเหรอ มันเป็นกษัตริย์เหรอ เป็นแบบหัวหน้า โอ้ อะไรอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างในตัวเราถูกกระตุ้น อ๋ออู้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยช็อตไปหมดแล้วอ่ะ เป็นอะไรไหม Samus โอ้ แกทำลาย อารยธรรมเอ๊ะ เหมือนจะมีคนช่วยเราไว้ ใช่จู่ๆมีคนที่กดปิด E เอมมี่ให้เรา ใครอ่ะ มือเหมือนจะเป็นคนโชโซ่นะ มือเป็นแบบ ตีนอะไรเป็นแบบ กรงเล็บอะ ใครอะ ตัวละครจากภาคเก่าหรือว่าตัวละครใหม่ คำความเคารพเราด้วย เป็นมิตรใช่ไหม อ่าวางปืนลง โอเคเป็นมิตรก็ดีแล้วล่ะ ข้าชื่อ ไปโกรกเป็นนักวิทยาศาสตร์จากเผ่าโทฮะ โชโซที่โจมตีคุณน่ะคืออีกาดำ The Black The Raven Break เขาน่ะมีความสามารถที่แข็งแกร่งมากและปัญญาที่เหลือล้นเขาเป็นหัวหน้าของโชโซเผ่ามาควิม มามอลคิน เออมอลคิน โดยการนำของเผ่ามอลคินโชโซอื่นๆก็ได้ พยายามกักเก็บเชื้อ Metroid แล้วก็ ออกบุกดาว เอส อาร์ สามแปดแปด อ่าไอ้ดาวนั้น พวกเราต้องการที่จะทำลายเชื้อ Metroid ให้หมด ซึ่งเพราะว่ามันเป็นอันตรายเกินไปก็เลย อ่าก็เลยทำลายดาวดวงนั้นลงไปซะ แต่ว่า ราเวนเบรกน่ะ เขา มีความคิดอย่างอื่นอยู่ เขาอะหลงไหลในพลัง และในสายตาของเขานั้น พวกเชื้อ Metroid น่ะ ก็คือ สัญลักษณ์แห่งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถปกครอง กาแล็กซี่ได้เลยล่ะ ราเวนเบรกก็เลยวางแผนที่ใช้ เชื้อ Metroid เอามาที่ดาว เอส ดี อาร์ เพื่อเอาใช้มันเป็น bioweapon ยังไงล่ะ เพื่อทำอย่างนั้นให้ได้เขาจะเป็นต้องการเผ่าโทฮะ ซึ่งเป็นเผ่าที่มีความสามารถในการควบคุมเชื้อ Metroid ได้ และด้วยเหตุผลนั้น ก็เลยมีข้าเพียงคนเดียวที่ถูกไว้ชีวิตในเผ่า ราเวนเบรกและมอร์คิมเนี่ย จับฉันมาที่ ดาวบ้านเกิดของพวกมันดาว เอส ดี อาร์ เพื่อที่จะ เตรียมตัวที่จะเก็บรวบรวม Metroid จากทั่วจักรวาล โอ้โห แต่ว่า เขาก็ได้เจอกับสิ่งอุปสรรคที่ขวางกั้นเขาทำให้เขาต้องวางแผนอันนั้นไว้ก่อน หนึ่งในนักรบของเขาที่กลับมาจาก เอส อาร์ สามแปดแปด มันเป็น X Parasite ที่ปลอมตัวมาต่างหากล่ะ มันเลยเป็นเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้น โห ดาว เอส ดี อาร์ ตกอยู่ในความวุ่นวาย และนักรบทั้งหมดของพวกเขาอ่ะก็ติดเชื้อ X Parasite หมดเลย แต่ว่ายังไงก็ตามดูเหมือนว่า ราเวนเบรกจะสามารถ ทนต่อเชื้อพวกนั้นได้นะ แล้วพอจัดการเรื่องพวกนี้เสร็จเขาเลยคิดที่จะดำเนินแผนการนั้นต่อ แต่ว่า Metroid บน เอส อาร์ สามแปดแปด อ่ะ ถูกกำจัดไปหมดแล้ว โดยน้ำมือของเธอไงล่ะ และ เมื่อเชื้อ Metroid มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว แผนของราเวนเบรกก็ควรจะ พังไปด้วยล่ะนะ ใช่ พังไปเลยล่ะ ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะเธอ เจ้าเอมมี่ ที่ถูกใช้โดยราเวนเบรกน่ะ Samus Aran ฟังไว้ให้ดีนะ พวกเขาน่ะสั่งการมันเพื่อที่จะ เก็บ ดี เอ็น เอ ของ Metroid ที่อยู่ในร่างกายของเธอออกมายังไงล่ะ โอ้ มีหน้าล่ะทุกตัวเลยไล่ล่าเรา เรามีความสำคัญอย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันจะจบเรื่องทั้งหมดนี้เอง ครั้งนี้เพื่อทุกอย่าง อืม ขอบคุณมาก เอาวะได้ยินเสียงนางเอกแล้ว คุณควรจะได้ไปที่สถานที่นี้นะ ฉันจะปลดล็อกประตูไว้ให้ อ่า ไม่ Ferenia ต้องกลับไปที่บูเรเนียเหรอ บูเรเนีย อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ที่มันเคยกั้นอยู่ อ่า โอเค เพราะต่อไปต้องไปบูเรเนีย ฉันฝากคุณด้วยนะ Samus เออเฮ้ย เฮ้ย ใคร ใครทำปู แก แกเป็นตัวอะไร ชิดชิดชิดอุ้ย โอ้โห อุ้ย เร็วนักนะแก เฮ้ย มันเคาน์เตอร์ได้นี่ ปุ๊บหลบกัน โอ้โห แรงจังวะ มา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 รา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  รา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 มานี่ มีทรายพี่เยอะมา หลบ ต้องเคาน์เตอร์สักทีอ่ะผมว่านะ โอ้แต่ตัวนี้เก่งอ่ะ นี่ไงชนะ ผมยัด missile ไปสี่สิบลูกอ่ะ ปู ปูควายเอ็นโรบ ปู ฉันขอโทษนะที่ช่วยปู่ไว้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ปู่ ทำให้ฉันอ่ะจะไม่สูญเปล่าหรอก ปูเรเนียใช่ไหมฉันจะกลับไปที่นั่น และหยุดทุกอย่างเอง ราเวนเบรกอีกาดำ โอ้โห เชี่ย โหโคตร dark คือแบบไม่คิดว่าจะมีตัวละครตายใน คือในเกมแบบเนี้ยที่แบบดูสดใสน่ารักไม่คิดว่าจะมีใครตายได้ ในความคิดผมนะ เรายังต้านลมไม่ได้สินะโอเค ไป ยังก็ทำตามที่ปู่บอกดีกว่า แล้วก็เป็นเพราะเราด้วยเอาจริง ที่ทำให้แผนของไอ้เจ้านั่นมันกลับมาทำงานได้ มันเลยไม่ฆ่าเราในตอนแรกไง แต่ว่าทำไมถึงไว้ชีวิตเราล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยปู่ ผมต้องกลับทางไหนเนี่ย แบบ Death Defeated Boss Robot Chozo Soldier ปู่ปู่ ก่อนอื่นอ่ะ ผมต้องกลับยังไงปู่ ผมต้องกลับยังไงอ่ะปู่ น่าจะทางนี้ละมั้ง โอ้แต่ก็คือโจโซ่ก็มีทั้งเผ่าที่ดีและเผ่าที่ไม่ดีสินะถ้าพูดอย่างเงี้ย ไปยังไงล่ะ อ๋อนี่ไง speed boost ชึบนี้โอเคโอ้ตอนแรกก็งง อ่ะแปลว่าเราสามารถใช้ เจ้าเนี่ยไปในตรงที่เราเคยเจอพายุในบูเรเนียได้ แต่มันหนาวไม่ใช่เหรอทางนี้ โอ้กูแน่ใจนะ อะ อะ เอาเอาไอ้นั่น อ้าวแล้วไอ้รูเนี่ย ไอ้โอ้ ไอ้ระเบิดเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องทำไงอ่ะ ต้องพุ่งเขาเก็บพุ่งไว้เหรอ อืมยังคิดไม่ออก เอาเป็นว่าเราไปดำเนินในเรื่องดีกว่าในเรื่องกำลังมันเลย ไป ปู่ผมจะไม่ให้ปู่ผิดหวังอ่ะ กลับไปที่บูเรเนีย อ้าว ต้องผ่านไดรอนก่อนเหรออ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวกลับไปที่บูเรเนียเอง รอก่อนนะปู่ บูเรเนียไปทางไหนวะ อ๋อเฮ้ย ห้อง save ใหม่นี่ว่ะ อ้าว แต่ก่อนเราไม่เคยมาที่นี่ได้มาก่อนเลยเหรอ คุณนั่นคุยกับอดัมแล้วกัน มาเลย อดัม
Our Toha friend has explained much. We now know why the E M E are pursuing you. Samus Aran, Ravenbeak lured you here. He wants the Metroid D N A that exists only within you.
เพื่อนโทโฮของพวกเราอะได้อธิบายทุกอย่างแล้วล่ะ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเอมมี่ถึงพยายามไล่ล่าคุณ Samus Aran เรเวนบีกอะนะ พยายามล่อคุณมาที่นี่เพราะต้องการ ดี เอ็น เอ Metroid จากตัวคุณยังไงล่ะ
I have confirmed that Quiet Robe has deactivated all remaining E M I. You should now be able to reach the surface unthreatened.
ผมตรวจสอบแล้วว่า Quiet Robe อะได้ทำการหยุดการทำงานของเอมมี่ทุกตัวแล้ว คุณน่าจะไปถึงผิวดาวได้อย่างไม่มีปัญหานะ
The route Quiet Robe opened is in Burenia. Return there immediately.
ตอนนี้ Quiet Robe ได้เปิดทางในบูเรเนียแล้ว รีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเลย แต่ถึงนายจะพูดอย่างนั้นก็ตามอ่ะ คลิปมันก็ยาวแล้วนะ งั้นเรามาปิดคลิปกันก่อนดีกว่า เราไปบุกในคลิปหน้ากัน ไป งั้นก็ โอ้ part เนี้ยรู้อะไรใหม่ๆเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆอ่ะ แล้วก็ โอ้ นี่สินะเหตุผลของเรื่องราวทั้งหมด เราเริ่มจะเข้าใจเนื้อเรื่องแล้ว ตั้งแต่เล่นมาแบบ หลาย part ที่เราไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรามาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้เราเริ่มเข้าใจทุกอย่างละ ก็แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกในเนื้อเรื่องตอนต้นว่า เราอ่ะมี ดี เอ็น เอ ของ Metroid ในการหยุดยั้งเชื้อ X Parasite ใช่ไหม แล้วในเมื่อทั้งสองอย่างมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ดี เอ็น เอ Metroid ในตัวเราก็เป็นแค่แหล่งสุดท้ายในโลก ไม่สิ ในจักรวาลแล้วล่ะ เอาละ การเดินทางของ Samus Aran จะเป็นยังไงกันต่อ ติดตามได้ใน Metroid Dread ใน Idary Tailor นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ